อยากจะเสริมจากประเด็นที่หลายคนเนี่ยพอฟังเรื่อง slow food slow life เนี่ยด้านหนึ่งก็คือเหมือนพวกนี้หวนหาอดีตครับจะแบบว่าต้านกระแสหลักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโลกเขาจะไปพวกนี้มาคิดอะไรกันเรื่องนี้ครับก็เลยอยากจะโยงครับ ไม่ได้เป็นเรื่องกินโดยตรงแต่ว่าอาจจะเรียกได้ว่าชีวิตเราโดยรวมเนี่ยนะครับ คือจริงๆในด้านหนึ่งที่เราเรียกได้ว่าไม่สโลว์แล้วก็รีบเนี่ยนะครับจะกินจะอยู่จะบ้านจะรถจะทุกอย่างการเดินทางแล้วก็งานรวมทั้งพักผ่อนยังรีบเลยเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เราอาจจะไม่ได้นึกเนี่ยมันคือเงินในกระเป๋าเราเองนี่แหละที่จริงๆเนี่ยมันถูกจ่ายออกไปครับถูกจ่ายออกไปเยอะเลยแล้วเราอีกด้านหนึ่งเราเลยต้องรีบไปหาเงิน เรารู้สึกว่าเราจนที่จะต้องไปหาเงินแล้วเราก็เอาเงินเนี่ยมาใช้กันเยอะเลยครับเพราะนั้นด้านหนึ่งเนี่ยก็ จริงๆไอ้การกลับมาเรื่อง slow food slow life เนี่ยไม่ได้แค่ตอบรสนิยมตอบวิถีชีวิตอย่างเดียวครับนอกจากมันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับอาหารที่กินเนี่ยมันดีขึ้นครับกินยืมคำจากทางนี้มาครับคือจริงๆกินอาหารเป็นยาครับไม่ได้กินยาเป็นอาหารครับคือกินอาหารที่มันไม่อันตรายกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพเนี่ยนะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตมีบ้านที่มันดีเนี่ยแล้วก็โยงกับสวนโยงกับอะไรเนี่ยมันทำให้จริงๆคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับไม่ได้ว่าป่วยจนต้องกินยากันเป็นกำๆแบบคนมีฐานะดีและสุดท้ายก็ไปตกอยู่ในช่องนี้ครับ ส่วนเรื่องเศรษฐกิจอีกอันหนึ่งที่อยากจะลองยกข้อมูลจากมุมพลังงานครับที่เราไม่ค่อยคิด เราจ่ายเงินค่าไฟฟ้าทุกเดือนไม่จ่ายไม่ได้เพราะว่าถูกตัดนะครับเราก็ขับรถเติมน้ำมันกันครับคนเมืองก็เติมรถเก๋งต่างจังหวัดเติมรถกระบะวัยรุ่นเติมมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับเราก็รู้สึกว่าจ่ายเงินไป ปรากฏว่าที่เราใช้ชีวิตกันแบบว่าลุยกันเต็มที่มาเนี่ยนะครับในโลกนี้พลังงานมันก็ลดลงนะครับไม่งั้นราคาน้ำมันมันก็ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วมันก็โยงไปหมดเลยไฟฟ้าอะไรแก๊สมันก็แพงขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่าตอนนี้ครัวเรือนเราเนี่ยนะครับ รับเงินมา100 บาทเนี่ยจ่ายเป็นค่าพลังงานมากกว่า10 บาทแล้วครับซึ่งเยอะมากถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะครับข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยมันไปถึง50 บาทนะครับคนชนบทเนี่ยนะครับเราเก็บข้อมูลในตำบลเนี่ยนะครับตำบลห่างไกลเลยนะครับจังหวัดสุรินทร์อุบลเนี่ยออกมาคล้ายกันเลยครับว่ารายได้ของทั้งตำบลเนี่ยแบบว่า18 ล้าน20 ล้านเนี่ยจ่ายเป็นค่าพลังงานครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าราคาข้าวราคาผลผลิตเนี่ยจ่ายเป็นค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าเพราะว่าด้านหนึ่งเขาก็รายจ่ายเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเราไม่ได้ต้องเสียเงินมากนักครับชนบทยังพอจะดำรงได้หลายเรื่องอยู่มีฐานทรัพยากรอยู่แต่พลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่อยู่ในมือเขาเลยยังไงคุณต้องเติมน้ำมันยังไงคุณใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับและกระแสเนี่ยมันทำให้ 100 บาทเนี่ย50 บาทเนี่ยจ่ายเป็นค่าพลังงานนะครับแล้วโดยที่เราก็ไม่ได้สนใจว่าจริงๆการใช้พลังงานที่ดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ลดคุณภาพชีวิตนะครับการใช้เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยจริงๆคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นด้วยนะอย่างหลอดไฟฟ้านี่มันอาจจะชัดนะครับ แต่ว่าอย่างเรื่องอื่นๆใช้ไมโครเวฟเนี่ยจริงๆแล้วมันดีจริงหรือเปล่าต้มน้ำเนี่ยแทนที่จะจุดไฟเนี่ยทำไมมันจะต้องเป็นแบบฝรั่งมันจะต้องเป็นกาไฟฟ้าซึ่งจริงในทางพลังงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพโดยภาพรวมเนี่ยต่ำกว่าครับเพราะว่าเราแปลหลายรอบให้มาเป็นไฟฟ้าสุดท้ายเอากลับไปเป็นความร้อนอีกรอบหนึ่งเราก็ไม่เคยเนี่ยแหละครับข้อมูลเรื่องนี้เราก็ไม่เคยรู้ครับ แล้วก็เรื่องของ บ้านที่มันประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับเนี่ยมองตอนแรกเข้ามานั่งมองรอบๆนี่ก็ดีหลายเรื่องอยู่นะครับเช่นเรื่องของการปลูกต้นไม้ในบ้านครับเอาเรื่องต้นไม้ก่อนเลยครับและที่ว่าคนเมืองปลูกต้นไม้ไม่ได้เนี่ยจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราก็คงมาชวนกันดูว่าจริงต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ช่วยได้ยิ่งต้นไม้เยอะก็ยิ่งช่วยได้เยอะเลยครับแล้วมันไปตอบถึงโจทย์พลังงานของประเทศว่าตอนนี้เราเสียค่าพลังงานกันในสังคมเราเนี่ยปีนึงเนี่ยล้านล้านบาทแล้วนะครับล้านล้านบาทเยอะมากเลยนะครับเราประหยัดได้สัก 1% นี่เราสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลได้เป็นร้อยเป็นพันโรงนะต่อปีนะครับค่าพลังงานที่เราจ่ายกันเนี่ยมันไปถึงขั้นนั้นแล้ว สุดท้ายรอบแรกเนี่ยอาจจะโยงกลับมาที่เรื่องกินนิดหนึ่งไม่ค่อยเชี่ยวเรื่องกินมากนักแต่ว่าถ้าเราโยงกันให้ครบรอบเนี่ยนะครับเราจะเนี่ยยินดีที่จะได้ฟังเรื่องเกษตรนะครับเรื่องสัตว์เนี่ยนะครับมาจนมาสู่ตลาดมาจะเป็นอาหารเราเนี่ย แต่หลังจากนั้นเนี่ยอยากจะต่อว่าปัจจุบันเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เศษอาหารเนี่ยทิ้ง <laughs> เศษอาหารเนี่ยมันไม่โยงกลับมานะครับตอนนี้มีเทคโนโลยีชาวบ้านทำเองได้เนี่ยนะครับที่โยงเศษอาหารเนี่ยนะครับแทนที่จะทิ้งไปเนี่ยเอาไปหมักครับ กลิ่นเหม็นที่เราได้กลิ่นกันเนี่ยนะครับมันคือพลังงานนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็น น้ำเสียนะครับเป็นขยะอาหารเป็นตลาดเป็นโรงเรียนเป็นวัดที่เราเหม็นเนี่ยมันคือพลังงานแต่เราไม่เคยรู้ไงว่าไอ้แก๊สที่เหม็นเนี่ยจริงโดยหลักการเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับแก๊สถัง ที่เราซื้อแล้วแต่ท่านนะครับ280 300ยิ่งต่างจังหวัดยิ่งแม่ฮ่องสอนบนภูเขายิ่งแพงมากเลย300กว่า350อะไรเงี้ยครับมันเป็นแก๊สตัวเดียวกันครับตอนนี้มีเทคโนโลยีง่ายๆชาวบ้านทำได้ลงทุน 5,000 บาทที่คุณเอาเศษอาหารเนี่ยใส่เข้าไปแล้วคุณก็ต่อท่อจากถังนั้นน่ะเข้าไปที่เตา แล้วมันก็จุดไฟติดชาวบ้านก็เลยไม่ต้องซื้อแก๊สจากปตท.จากบริษัทใดอีกเลยครับอันนี้มันคือเอาลูปกลับมาแทนที่จะปล่อยให้มันเหม็นเนี่ยนะครับมันเอากลับมาได้นะครับแล้วก็ทำได้หมดนะครับไม่ใช่บ้านนี้ทำได้แน่ในเมืองยิ่งควรจะทำนะครับแล้วก็ตอบเรื่องขยะ ตลาดสดเนี่ยนะครับทุกวันนะครับมันกลับมาได้วัดโรงเรียนเนี่ยนะครับงานปาร์ตี้ก็ทำได้นะครับที่แบบว่าอาหารเหลือทิ้งเยอะๆเนี่ยเราเอามันกลับมาได้หมดนะครับไปจนถึงเรื่องที่อาจจะออกไปจากครัวเรือนเช่นโรงงานอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยโรงงานน้ำมันปาล์มโรงฆ่าสัตว์โรงอาหารทะเลทำได้หมดนะครับหลายที่ก็ทำเยอะแล้วแต่ว่าอีกเยอะเลยยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับฟาร์มหมูที่เหม็นๆเนี่ยนะครับไก่วัวเนี่ยโดยหลักการทำได้หมดครับเพราะฉะนั้นการเอามันกลับมาเนี่ยคุณภาพชีวิตด้วยและจริงๆมันตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจที่จริงๆเราอาจจะจนลงไม่รู้ตัวด้วยความเร็วเนี่ยนะครับและการกลับมาช้าเนี่ยจริงๆมันจะทำให้เงินในกระเป๋าเรามันไหลออกไปช้าขึ้นซึ่งมันดีกับทั้งตัวส่วนตัวดีกับครอบครัวดีกับชุมชนที่สำคัญดีกับประเทศด้วยครับ